สวัสดีครับวันนี้ ได้มีโอกาสต้อนรับคุณจุ๊กจิ๊กอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เอารถมาติดฟิล์มV-GARDไปแล้วสองคันนะครับ คันนี้เป็นคันที่สามสำหรับเบนซ์ ซี สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ คันนี้เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ หลังคา แปดสิบ นะครับ ส่วนบานหน้านะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา แล้วก็ทำป้ายทะเบียนกันน้ำด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังคาสรุปก็เช่นกันนะครับ เป็นฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนบานหลังก็เป็นฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งคนขับนะครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับจะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และจะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ยาวนาน แปดถึงสิบ ปี นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันนะครับ และนี่คือบานในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลังคาสรุปก็เช่นกันนะครับ เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic สำหรับเบนซ์ ซี สองห้าศูนย์ คันสวยคันนี้นะครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังคาซันรูฟก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่คือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ แล้ว เมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตองแปดนะครับ เพื่อทำการล้างรถลงฟิล์มฟื้นฟูนะครับ แล้วนำมาจอดตากแดดตรงนี้ให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยนะครับ ทำการเก็บฟิล์มนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับ แล้วก็เพจร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์สุดสุดสัปดาห์นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับ